สวัสดีค่ะทุกคน มาอีกแล้ว มาเพื่อมาชวนพวกคุณคุยริมทะเลอีกแล้วนะคะ วันนี้คุยกันว่า ถ้าเรากลัวเจ้าของเก่าเขาไม่ยอมไปจะทำยังไงดีใช่ไหมอ่ะ มันเป็นเรื่องที่น่ากังวลนะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มลงทุนทรัพย์กรมบังคับคดี แล้วก็รู้สึกว่าแบบ เออ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดบอกครูด้วยนะคะ คุยไม่นาน คุยไม่นาน ถ้าเราจะลงทุนทรัพย์บังคับคดีแล้วเรามีความกลัว มีความกลัวว่าก็อยากซื้อนะ บ้านกรมบังคับคดีเนี่ย แต่ว่าก็กลัวว่าถ้าซื้อมาแล้วเจ้าของเก่าเขาไม่ไปล่ะ แล้วเราจะทำยังไงดีนะคะ โอเค ภาพชัดเสียงชัดไหม ชัดเนาะ โอเค ก็เสียงดังนิดนึงนะทุกคน นิดแดงนิดนึง แต่ว่าก็น่าจะโอเคอยู่ เดี๋ยวขอครูขอเช็คก่อน อ่า โอเคได้อยู่นะคะ ครูก็ยังไม่ไปไหนนะคะ ยังอยู่ทะเล ไม่ยอมไปนี่คือครูไม่ไปนะคะ ไม่ใช่ อ่ะ มาพร้อม ใส่หมวกไว้ ผมจะได้ไม่ยุ่ง อ่ะ มาค่ะ อยากลงทุนแต่กลัวใช่ไหม อันดับแรกเลยนะ วิธีที่ง่ายที่สุดคือ คุณก็เลือกทรัพย์ที่ไม่มีคนอยู่ก่อนค่ะ ถ้าสมมุติว่าคุณกลัวนะ คุณมือใหม่มาก แล้วคุณไม่มีใคร ไม่มีใครหมายถึงว่าคุณไม่มีเพื่อนที่มีความรู้ที่ช่วยคุณในเรื่องกฎหมายได้นะคะ หรืออะไรแบบนี้ คุณก็สามารถเลือกลงทุนทรัพย์ที่ไม่มีคนอยู่ได้ก่อน อ่ะ อันนั้นคือขั้นที่หนึ่งนะคะ สำหรับใครที่กังวลว่าถ้าเราเลือกทรัพย์แล้ว แล้วเขาไม่ยอมไปจะทำยังไงนะ ส่วนต่อไปสำหรับเอาสายถัดไปที่จะเข้มข้นนะคะ ว่าแล้วถ้าอยากล่ะ ถ้าถ้าบ้านหลังที่เราดูเราชอบนะคะ เป็นหลังที่มีคนอยู่ เราจะทำยังไงดีถูกไหมอ่ะ โอเค แล้วถ้าเราตัดสินอันดับที่หนึ่งนะ ครูถามก่อนเลยว่า ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าบ้านหลังที่คุณชอบ คุณอยากได้ คุณอยากประมูล มีคนอยู่นะคะ อันดับแรกสิ่งที่เราต้องเตรียมก่อนที่เราจะประมูลค่ะ เราต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า ถ้ามันอยู่ในจุดที่ worst case ที่สุด หรือแย่ที่สุด คือเขาไม่ไปเนี่ย คุณจะสามารถ เอาเงินไปชำระกรมบังคับคดีได้ไหม เพราะหนึ่ง ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นสายกู้ ถ้าเราเจอลูกบ้านเก่าที่หัวหมอนะคะ หรือดื้อดึงเนี่ย เขาไม่ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปประเมินทรัพย์ ถ้าเขาไม่ให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปประเมินทรัพย์เนี่ยค่ะ มันจะกู้ไม่ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ คือบ้านที่อายุเกิน ห้า ปีเนี่ย มันไม่สามารถประเมินเพื่อปล่อยสินเชื่อกู้จากภายนอกได้ ยังไงซะ เจ้าหน้าที่ธนาคารจะต้องเดินทางเข้าไป แล้วก็เข้าไปในตัวบ้านด้วย เพื่อไปประเมินว่าตกลงบ้านหลังนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ถึงจะปล่อยกู้สินเชื่อ ดังนั้นเนี่ย มันก็วนกลับมาค่ะ มันก็วนกลับมาที่เดิมว่า ถ้าคุณจะเอาบ้านที่มีคนอยู่ แล้วคุณมีเงินไหม สำรองไหม ที่สมมุติในเคสที่แย่ที่สุด เขาไม่ให้ คุณและเจ้าหน้าที่ธนาคารเข้าไปในตัวบ้านเลยก่อนที่เขาจะส่งมอบบ้านเนี่ยเราจะสามารถเอาเงินมาชำระกรมบังคับคดีได้ในตามระยะเวลาที่กำหนดไหมกรมบังคับคดีค่ะเวลาที่คุณประมูลมาได้คุณจะได้เวลาสิบห้าวันในการหาเงินถูกไหมถ้าสมมุติสิบห้าวันคุณไม่พอคุณไปเขียนคำร้องขอขยายระยะเวลาเพิ่มได้อีกเก้าสิบวันดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาดูตรงนี้ค่ะว่าเราจะสามารถหาเงินในตรงอื่นเนี่ยมารวบรวมเพื่อปิดไปก่อนได้ไหมเพราะการที่เราจะไปฟ้องขับไล่หรืออะไรก็แล้วแต่ในขั้นตอนถัดๆไปค่ะมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อตัวคุณเองนั้นเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้ว ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ได้คือคุณต้องชำระเงินที่กรมให้ครบถ้วนถูกไหมและคุณก็จะต้องได้ชื่อของคุณอยู่ในหลังโฉนดแล้วอันนั้นถึงจะเรียกว่าคุณเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในกระบวนการที่จะเป็นการขับไล่เอ่ยหมายจับหรืออะไรก็แล้วแต่เอ่ยเนี่ยมันจะตามมาทีหลังหลังจากที่เราเองนะคะเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์แล้วเท่านั้นดังนั้นเนี่ย พอมาถึงตรงนี้เราวางแผนตัวเราก่อนว่าได้ไหมถ้าโอเคเราคิดในแง่ที่แย่ที่สุดว่ามันได้อ่ะโอเคในขั้นตอนถัดไปค่ะ คุณไปหลังจากที่ประมูลได้เนี่ยส่วนใหญ่ของครูนะคะครูจะไปเจรจาก่อนนะสายครูครูจะไม่เน้นไม่เน้นพุ่งชนนะจะเน้นเจรจามากกว่า เพราะว่าบางแต่ครูต้องบอกพวกคุณแบบนี้นะว่าในการเจรจาทุกครั้งนะคะมันจะไม่สำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกครูต้องบอกคุณแบบนี้เลยมันเป็นธรรมดามากที่เวลาที่ เราประมูลได้ปุ๊บเราเราไปแสดงตัวกับเขาว่าเราอ่ะเป็นคนใหม่ที่ซื้อมาได้นะคะมันก็จะมีปฏิกิริยาตอบโต้ในหลายรูปแบบบางแบบก็จะเงียบเฉยบางแบบก็จะดราม่าบางแบบก็จะโวยวายอลังการซึ่งสิ่งเหล่านี้มันมันไม่ได้ผิดอะไรสำหรับเขานะคะและก็สิ่งเหล่านี้มันคือปฏิกิริยาโต้ตอบของมนุษย์แต่ละคนที่เขา ได้รับข่าวร้ายนะคะโอเคปะคือถามว่าคนเหล่านี้เขาทราบอยู่แล้วไหมว่าบ้านเขาจะถูกยึดอ่ะเขาทราบนะคะเพราะว่ากว่าจะถึงกระบวนการขั้นตอนยึดเนี่ยจะมีหมายศาลที่เยอะมากไปแปะหน้าบ้านแล้วก็ไม่ใช่ครั้งเดียวหลายครั้งเป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานเขาทราบก่อนล่วงหน้านานพอสมควรแต่คุณก็ต้องเข้าใจว่าการรู้ก่อนแล้วแหละแต่ว่ามันแค่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่มันจะมาถึงและพอมันมาถึงจริงๆมันจะเป็นฟีลลิ่งที่แบบว่า เฮ้ยมันเกิดขึ้นจริงๆหรอแบบนั้นมากกว่านะเขาก็จะมีความรู้สึกรับไม่ได้หรืออะไรสิ่งเงี้ยบ้างนะคะถึงแต่ให้บางคนเขาเข้าใจเขาพร้อมไปนะเขาก็จะมี reflex นี้เขาเรียกครูขอเรียก reflex นะคือการแสดงกิริยาตอบโต้แบบไม่ได้ตั้งใจเขาไม่ได้ว่าเรานะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่คุณไปคุยในครั้งแรกค่ะคุณหวังผลสำเร็จเลยอาจจะเป็นไปได้ยากคือสำเร็จหมายถึงว่าบอกเขาปุ๊บเขาจะเก็บกระเป๋าแล้วก็ถือเดินออกไปแล้ววันนั้นที่คุณไปบอกเขาเป็นไปได้ยากมากไม่มีเลยนะคะแต่ ถ้าถามครูจากประสบการณ์เนี่ยที่เป็นร้อยกว่าทรัพย์เนี่ย มีเคสที่จะต้องไปถึง step ออกหมายศาลนะคะหมายขับไล่เนี่ยมีประมาณแค่สามเคสเองน้อยมากนะสามในร้อยนะคะก็คือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องไปถึง step นั้นส่วนใหญ่คนที่ไปถึง step นั้นครูบอกเลยค่ะเป็นคนที่ไม่ยอมคุย ส่วนคนที่คุยไม่ว่าจะคุยในอารมณ์ไหนนะคะสุดท้ายเขาไปค่ะนะแต่บางทีเขาก็จะแบบเหมือนมันเป็นอารมณ์พื้นฐานของคนแต่ละบุคคลบางคนใช่ปะนึกออกไหมบางทีดังนั้นการที่คุณประมูลได้แล้วคุณไปแจ้งเขาในครั้งแรกเนี่ย แล้ว คุณอาจจะยังไม่จำเป็นต้องไปบอกเขาก็ได้นะว่าจะต้องไปเมื่อไหร่เพราะแม่งโคตรทำร้ายจิตใจเลย <laughs> คุณแค่บอกเขาไปก่อนก็ได้ค่ะว่าคุณเป็นคนใหม่นะคุณซื้อมาได้เพื่อให้เวลาเขาทำใจอีกสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วค่อยมาคุยกันต่อว่าเราจะเอายังไงกันนะคะแล้วเราจะเอายังไงเราจะเราเขาจะย้ายเราต้องเราจะให้เวลาเขาย้ายออกเท่าไหร่แบบนี้มากกว่ามันจะมันจะไม่ได้ปุบปับบอกปุ๊บเขาขนกระเป๋าเก็บของแพ็คลงลังแล้วไปแต่ไม่ใช่ ว่าไงลูก คน อะไรคะ ลูกๆค่ะวันนี้พาลูกๆมาเล่นทะเล ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมลูก อะไรคะ อ่ะ อ่ะโอเคทุกคนเมื่อกี้พักเบรกคุยกับลูก จะลินเซ่ให้หายก่อน นะพักเบรกนะคะ โอเคมาเรียนต่อ มาเรียนต่อค่ะ ขอหัวใจรัวๆให้ครูหน่อย นะต้องสอนคุณไปด้วยดูลูกไปด้วยนะ <laughs> ขอหัวใจรัวๆให้หน่อยสิ อ่ะ ดังนั้นเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะมีหัวใจแล้วน่ารักมาก ดังนั้นบอกไปแล้วว่าคุณ เพราะบางทีที่ครูคุยแล้วมองเนี่ยไม่ได้มองโพยนะมองลูก <laughs> ดังนั้นเนี่ย เลยบอกไงว่า เรา ต้องเข้าใจธรรมชาติก่อนว่าธรรมชาติคนจะเป็นแบบนั้นนั่นหมายความว่าในการบอกครั้งแรกมันต้องมีปฏิกิริยาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ อ่ะซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไรกับเขานะแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะดื้อหรืออะไรเพียงแต่ว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะดังนั้นในการพูดคุยครั้งแรกเนี่ยเพียงแค่บอกให้เขารับทราบก็เพียงพอแล้วแล้วคุณอาจจะเว้นระยะสัก สัก อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณอาจจะบอกเขาไปเลยว่าอันนี้มาแจ้งให้ทราบนะพี่ยังอยู่ไปก่อนได้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าเราจะ แล้วว่าเราจะยังไงกันต่ออะไรเงี้ยแบบว่าแต่ว่า พี่ช่วยขอเบอร์พี่หน่อยนะอ่ะแลกเบอร์กันแลกไลน์กันเพื่อที่จะได้เอาไว้คุยติดต่อกันเรื่อยๆนะคะ การที่เราเข้าไปคุยกับเขาแบบฉันมิตรจะทำให้เรารู้ค่ะว่าเขามีปัญหาอะไรนะ ปัญหาเนี่ยโอเคแหละทุกคนมีปัญหาทางการเงินแต่บางคนเนี่ยอย่างครูเคยเจอเขามีปัญหาว่าเขาต้องย้ายกลับต่างจังหวัดซึ่งมันมีขั้นตอนมากมายและเขาอาจจะตัวคนเดียวไม่รู้ว่าจะทำยังไงในการจะติดต่อรถในการจะย้ายถ้าเราได้รู้อะค่ะว่าเขามีปัญหาอะไรบางคนเขาพร้อมไปนะคะแต่เขาอาจจะขาดที่ว่าขาดเวลา ขาดไม่รู้จะไปจ้างรถหกล้อที่ไหนอะไรแบบนี้การที่ถ้าเรารู้แล้วเราก็ทำไงคะเราก็อำนวยความสะดวกให้เขาค่ะนะไม่ว่าจะเป็นการหารถให้หรือช่วยค่าขนย้ายตามเหมาะสมตามแบบที่คุณวางแผนเอาไว้คือคุณต้องบอกแบบนี้นะถ้าคุณตั้งใจจะประมูลทรัพย์ที่มีคนอยู่ข้อที่หนึ่งถ้าเป็นสายกู้ต้องเผื่อไว้ว่าถ้าเขาไม่ให้เข้าคุณต้องหาเงินที่อื่นมาปิดกรมบังคับคดีได้มันถึงจะไปต่อใน step ถัดไปข้อที่สองนะคะคุณต้อง สำรองเงินที่ไว้ในช่วยในส่วนของการช่วยเหลือเขาด้วยนะคะซึ่งมันก็แล้วแต่คุณอะว่าคุณจะสำรองไว้ช่วยเท่าไหร่มันก็จะมีประมาณนี้แหละค่าขนย้ายค่าเช่านะก็ลองดูละกันว่าเกรดทรัพย์ที่คุณจะซื้อมันต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ในการช่วยเหลือครูบอกไม่ได้มันไม่เท่ากันนะคะอ่ะแล้วก็ในขั้นตอนต่อไปพอเราบอกเขาเขาทำใจได้เนี่ย ส่วนใหญ่นะถ้าคุณคุยกับเขาแบบฉันมิตรไม่ได้มาถึงมาไล่แบบว่าฉันเป็นเจ้าของใหม่แกต้องไปอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวฉันจะจัดการแกแกมาอยู่บ้านฉันได้ไงอะไรแบบนี้นะส่วนใหญ่มันจะจบแบบสวยค่ะก็คือก็คุยกันรู้เรื่องและใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนมากสุดก็ประมาณสองเดือนขึ้นอยู่กับคุณและเขาคุยกันมากกว่าว่าโอเคเขาติดเงื่อนไขอะไรนะบางทีครูก็ติดมีติดอันนึงคือแบบ เขาอยู่ต่างจังหวัดไปแล้วแล้วเขายังไม่ได้เดินทางมาหรืออะไรแบบนี้มันก็มันอยู่ที่เราค่ะว่าเราคุยกับเขายังไงให้ระยะเวลาเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครเป็นสายกู้แล้วแล้วคุณค่อนข้างมั่นใจสมมุติว่าคุณอยากจะกู้ด้วยคุณก็เจรจากับเขาไปเลยว่าขอเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยไปเข้าไปประเมิน สภาพภายในก่อนนะคะอันนี้ก็เจรจาได้นะอ่ะอาจจะบอกเขาไปว่าพี่ยังไม่ต้องออกให้เวลาอีกสองเดือนหรือสามเดือนแล้วแต่คุณนะอันนี้แล้วแต่คุณแต่ขอให้เจ้าหน้าที่ประเมินเข้าไปคือเวลาที่คุณจะเจรจาใครอะค่ะคุณต้องบอกก่อนว่าคุณจะให้อะไรเขานะ ให้เขารู้สึกว่าเขาก็ได้รับบ้างไม่ใช่ว่า พูดในสิ่งที่เราต้องการก่อนให้เราคิดถึงเขาก่อนว่าเราจะให้อะไรเขาก่อนนะคะเพื่อเป็นสิ่งแลกเปลี่ยนในสิ่งที่เราต้องการแบบนี้นะคะ พูดเริ่มต้นในการเจรจาควรเริ่มประโยคไหนคะสวัสดีค่ะ <laughs> คำพูดเริ่มต้นในเจรจาคือสวัสดีค่ะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าสวัสดีเราคือใครส่วนใหญ่ต้องบอกก่อนนะสวัสดีเราคือใคร แล้วก็เราซื้อทรัพย์ได้จะใช้คำว่าซื้อทรัพย์ได้นะคะไม่ได้แบบว่าไปยึดทรัพย์ที่มาไม่ใช่นะสวัสดีเราชื่ออ่าเงี้ยสวัสดีค่ะครูฝนนะคะอ่าวันนี้ครูซื้อทรัพย์ชื่อ ห้องนี้โฉนดเลขที่นี้มาได้จากกรมบังคับคดีอันเนี้ยชื่อนี้ชื่อจำเลยอะค่ะคุณใช่พี่พี่เป็นเจ้าของห้องไหมอ่ะก็แค่นั้นแหละค่ะถ้าเขาบอกว่าใช่ก็ก็โอเคก็คุยกันว่าเออเนี่ยเราได้แล้วนะวันนี้แค่แบบมาทำความรู้จักกันแล้วเดี๋ยวในเรื่องรายละเอียดขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวคุยอีกทีนึงแต่เบื้องต้นเนี่ยปกติก็จะใช้ระยะเวลาที่จะให้กันประมาณสักหนึ่งเดือนอะไรแบบเนี้ยจะบอกเขาก่อนก็ได้หรือถ้าเขาไม่ถามในส่วนใหญ่ถ้าครั้งแรกคุยกันนะคะถ้าเขาไม่ถามจะยังไม่บอกเพราะรู้สึกว่าจะเป็นการกดดันเขาไป จะบอกแค่ว่าเราคือใครนะคะและเราซื้อมาได้เมื่อไหร่อะไรยังไงมากกว่าแล้วก็แค่ขอเบอร์แล้วบอกว่าเออเดี๋ยวพี่ช่วยติดต่อกลับมานะหรือไม่ก็บอกเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์จะขออนุญาตโทรหานะก็พูดตรงๆเลยอีกหนึ่งอาทิตย์ที่จะโทรหาคือทำอะไรก็คือจะมาคุยกันนั่นแหละว่าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรและเราจะเสนออะไรเพื่อแลกเปลี่ยนกับการที่เขาจะย้ายออกนะคะ โอเคไหมคะโอเคไหมคะ get ไหมเอ่ยทุกคนแชร์ด้วยนะคะไม่แชร์วันหลังจะไม่อ่านแล้วนะเอาแชร์แล้วคุณนกแชร์แล้วคุณโบแชร์แล้วขอบคุณค่ะนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าลืมอย่าลืมตรงนี้ ซึ่งถ้าถ้าคุณเข้าใจในตรงนี้ที่ครูบอกนะคุณจะไม่กลัวเลย คุณจะไม่กลัวว่ามันจะมีปัญหาอะไรตามมา อ่ะส่วนใครที่ลงเป็นกลุ่มนะ ใครที่ลงสัมมนากลุ่มไว้นะผู้จะสอนแบบเคส เคสที่ออกง่ายๆแต่โหดนะโหดแบบถึงขนาดแบบเอาปืนมาขู่ ไม่มีปืนหรอกแต่ขู่ว่ามีปืน โหดแบบถึงขนาดต้องใช้ตำรวจช่วยในการเจรจาไม่ยังไม่ถึงขั้นตอนขับไล่นะแค่วันที่คุยกันเจอหน้าธรรมดาต้องให้ตำรวจไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวอันนั้นจะเล่าให้ฟังในแต่จบจบแบบ happy ending นะจบแบบไม่ต้องถึง ไม่ต้องถึง เริ่มฟ้องขับไล่เลยยังไม่ถึงกระบวนการเริ่มฟ้องขับไล่เลยนะคะก็คือจบณวันนั้นเลยจบแบบก็สุดท้ายเขาก็ไปให้เงินเหมือนกันแต่ว่า มันมีความโหดมันมีความ action อยู่ถ้าใครอยากรู้ต้องไปเรียนนะอันนี้อันนี้คือครูจะสอนให้เฉพาะคนที่เรียนสัมมนาอ๋อนี่ทุกคนมีบิกินี่ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณไม่ตั้งใจเรียน <laughs> นะคะอ่ะ นะถ้าใครอยากรู้ในรายละเอียดนั้นว่าเฮ้ยเราจะจัดการยังไงที่เจอแบบก็คุยนะแต่ว่าเป็นคนที่โผงผางไปเจอไปเจอลูกบ้านเก่าที่เป็นคนโผงผางเมา หรือแบบ อะไรแบบเนี้ยเราจะจัดการยังไงเรารู้แหละว่าเขาจะไปแต่แต่ว่ามันมันต้องท้าทายจิตใจเรานิดหน่อยใช่ป่ะให้แบบนั้นน่ะครูจะสอนให้มันจะเป็นเทคนิคการเจรจาขั้น advance นะคะแล้วก็เทคนิคการที่จะ save ตัวเองให้ปลอดภัยขั้น advance อันนั้นเนี่ยจะสอนให้สำหรับลูกศิษย์ที่มาเรียนเป็นกลุ่ม วี ไอ พี Group นะคะอ่ะใครที่ลงไปแล้วก็เจอกันในวันที่เท่าไหร่นะวันที่ รอวันที่สิบสอง สิบสองมีนานี้เปิดอีกรอบนึงนะคะอ่ะสิบสองมีนานี้เปิดอีกรอบนึงก็มาเจอกันนะอันนั้นจะสอนให้แบบในรายละเอียดเพราะว่า detail รายละเอียดมันเยอะค่ะไม่ใช่อะไรมันสอนใน LIVE ไม่ได้เพราะสัมมนานี่กันทั้งวันนะดังนั้นเนี่ยมันยังมีรายละเอียดตัวอย่าง ว่าครูจะยกให้ฟังว่าในแต่ละเคสแต่ละเคสที่เจอเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้แล้วเราจะแก้ยังไงเพื่อที่วันคุณจะได้เอาไปปรับปรุง ประยุกต์ใช้ได้ซึ่งคิดว่ารวบรวมมาในลักษณะของกลุ่มคนในแต่ละแบบเนี่ยครบแล้วไม่ว่าจะเป็นในสไตล์ดราม่าในสไตล์ไม่พูดจาเลยในสไตล์ที่ Action นะคะพร้อมจัดเต็มนะคะอ่ะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นเพราะครูบอกเลยว่าทุกอย่างไม่ว่าคุณเจอคนประเภทไหนถ้ามันจบได้ด้วยการเจรจาทุกอย่างมันจะประหยัดเวลามากเพราะว่าถ้าคุณไปถึง step ที่ต้องฟ้องขับไล่ต้องรอหมายศาลต้องรอตำรวจประจับจนถึงแบบออกหมายจับอันนั้นคือนานมากนะคะกินระยะเวลาเบ็ดเสร็จนะเกือบหกเดือนถามว่าทำไมเพราะคุณอย่าลืมคุณกำลังดีลติดต่อกับราชการราชการที่มีงานเยอะราชการที่มีวันหยุดราชการที่มีการปิด work from home ดังนั้นเนี่ยระยะเวลาในช่วงนี้ที่จะทำอ่ะมันนานนะต่อให้ในทฤษฎีใครบอกว่าสิบห้าวันแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะแค่สิบห้าวันทำการก็เป็นเดือนแล้วดังนั้นเนี่ย คุณถ้าคุณจบเองได้ตั้งแต่การเจรจาต่อรองข้อดีคืออะไรข้อดีคือคุณสามารถหมุนการลงทุนได้ไวขึ้นนะคะหมุนการลงทุนได้ไวขึ้นเช่นปีหนึ่งแทนที่จะซื้อมาแล้วขายออกภายในสามเดือนแล้วก็ไปลงทุนอีกถูกไหมคะ แปลว่าอะไรสามเดือนออกทีก็สามสี่สิบสองปีหนึ่งคุณลงทุนได้สี่ครั้งสี่รอบกำไรรอบละหลักแสนหลักแสน หลักแสนหลายหลายแสนน่ะคุณก็หอบเงินล้านได้แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปซื้อมาต้นปีเจอทรัพย์หนึ่งทำไม่เป็นเจรจาไม่ได้ติดแงกอยู่งั้นต้องรอหมายศาลหมายขับไล่กว่าจะได้เขาออก ศาลเรียกแล้วเรียกอีกศาลเรียกหนึ่งครั้งรออีกหนึ่งถึงสองเดือนเพื่อให้เวลาแก่ทุกทั้งสองฝ่าย วนกันไปวนกันมาเบ็ดเสร็จพอดีอะค่ะเดือนแปดเดือนเก้าได้เริ่มครอบครองทรัพย์ปรับปรุงกว่าจะได้เริ่มประกาศขายธันวาแปลว่าอะไรต่างกันเลยนะคนนึงมีทักษะเจรจาปีนึงเขาขายได้สี่ละคนนี้ไม่มีไม่รู้ เอาตามกฎหมายรอไปเรื่อยๆปีนึงเนี่ยปลายปีน่าจะได้ทรัพย์เพิ่งจะได้ทรัพย์เดิมนี่แหละเพิ่งจะได้เข้าไปทาสีเพิ่งจะได้เริ่มขายกว่าจะขายออกก็ปีหน้านู้นเห็นไหมมันต่างกันนะ ต่อสมมุติว่ากำไรเอาแค่กำไรทรัพย์ละสามสามแสนแปลว่าคนเนี้ยปีหนึ่งได้แค่สามแสนแต่คนเนี้ยถ้าทำได้สี่เนี่ยปีเนี้ยเขาได้ล้านสองแล้วนะมันต่างกันนะคุณมันต่างกันเยอะดังนั้น มันก็แล้วแต่คุณอะแต่ถ้าใครพร้อมอยากมาเรียนเนี่ยยังมีอยู่นะตอนนี้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย ก็คุ้มมากนะคะเพราะว่าถ้าคุณแค่เจรจา จ้างทนายเนี่ยคุณเสียมากกว่า สามหมื่นห้าพัน อยู่แล้วนะอันนี้คุณไม่ได้เรียนแค่ฟ้องขับไล่แค่เจรจานะอันนี้คุณได้เรียนตั้งแต่หาทรัพย์ให้ให้กำไรหาทรัพย์ที่ไม่เสี่ยงไปจนถึงเจรจาฟ้องขับไล่และครอบครองทรัพย์และขายราคา สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย นี่คุ้มมากนะสำหรับการอยู่ด้วยกันหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนเลยนะคะแล้วเจอกันสองครั้งพาไปเรียนประมูลอีกหนึ่งครั้งคือ คือราคาเนี้ยคือเป็นราคาที่อย่างที่บอกอ่ะเป็นราคาที่ไม่ได้อะไรแค่อยากสอนก่อนนะแล้วเดี๋ยวก็ยังไม่รู้จะเปิดอีกเมื่อไหร่แต่รอบหน้าที่เปิดอะค่ะคุณจะไม่ได้เห็นเลขหลักแบบนี้อีกแล้วนะคะเพราะว่า อย่างที่บอกแค่เรียนเรื่องเจรจาอย่างเดียวอะมันประหยัดเวลาคุณที่คุณจะทำเงินได้เป็นหลักล้านเลยนะคนละสามแสนอีกเคสได้ล้านสองเนี่ยมันต่างกันมากนะคะแล้วก็ถ้าคุณทำเองได้คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องจ้างทนายทั้งหมดถ้าคุณจ้างทนายทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ หกหมื่นถึงแปดหมื่น จนกว่าจะครบกระบวนการถ้าคุณแค่ทำได้ในบางส่วนแล้วคุณเหลือไป การแค่เขียนคำร้องไม่กี่บาทอะเป็นหลักพัน ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับคุณค่ะ <laughs> ว่าคุณจะเอาจริงกับเรื่องนี้แค่ไหน ถ้าคุณจะเอาจริงกับกรมบังคับคดี ครูก็อยากให้คุณมานะ เพราะครูจะสอนให้คุณเป็นนักลงทุน นั่นคือคุณต้องลงทุนเองเป็นทำเป็นตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ มันไม่ใช่ว่าคุณต้องมาเกาะอยู่กับครูตลอดเวลา คุณต้องเอาความรู้ที่ครูให้แล้วไปทำเองได้แบบนั้นนะคะ แล้วถ้าใครไม่สะดวกเดินทางมาก็ยังมีเป็นคอร์สออนไลน์นะ ก็สอนไว้ในคอร์สออนไลน์เช่นเดียวกันว่าเวลาเราจะให้เงินเขาออก เราควรมีการเขียนยังไงเพื่อที่จะให้เราปลอดภัยด้วย มันต้องมีการข้อเขียนอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับคุณค่ะ ว่าคุณพร้อมแค่ไหน เอาแค่คนที่พร้อมจะทำคนที่พร้อมจะเรียนมาแล้วจะสอนนะคะอ่ะเอาแบบนั้นดีกว่าเนาะโอเคไหมงั้นใครมีคำถามอีกไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวครูจะไปเล่นน้ำละ <laughs> เล่นน้ำตอนนี้นะ <laughs> เดี๋ยวครูจะไปเล่นน้ำตอนนี้ละ <laughs> โอเคนะไม่มีนะคะ งั้นก็คุณลองตัดสินใจดูละกัน เอาเอาที่คุณสะดวกนะ แต่ถ้าอยากทำครูอยากให้เรียน เพราะว่ามันจะล่นระยะเวลาความสำเร็จคุณเร็วมากนะคุณไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรหรอก เพราะว่า เคยเคยเป็นคนที่ต้องมั่วเองมา ถ้าจะเสียเวลาในการทดลองผิดลองถูกเนี่ยประมาณสี่ปีนะคะ กว่าจะมาถึงตรงจุดนี้ได้ แต่ว่าเราเห็นชัดแล้วลูกศิษย์ที่เรียนกับเราอ่ะ เขาเรียนกับเราอ่ะแค่สามสี่เดือนอ่ะเขาทำได้เหมือนกับเราที่เราทำมาประมาณสามสี่ปีเลยอ่ะคือข้ามข้าม step ที่จะต้องแบบงงงมเสียตังค์ฟรีเสียค่าโง่ไปเยอะมาก ดังนั้นเนี่ยมันคือความสุขมันคือความตั้งใจที่ออกมาสอน ถ้าใครจะรับก็มารับไปนะคะ โอเคปะแค่นี้แหละไปแล้วบ๊ายบาย